สวัสดีครับพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง ฝั่งลาวครับ มาพ้อกันยามเช้าๆของวัน พฤหัสบดีวันที่ห้าวันพ่อครับ วันที่ห้าธันวาครับ พาพี่น้องมา ชมบักอือครับ บักอือกำลังสมดอกครับ กำลังติดหน่วยครับ งามบ่ครับพี่น้อง ผ่านครับถือว่าผ่านครับ นี่ เป็น วันพฤหัสบดี เดือนธันวาคม สองห้า หกเจ็ดครับใกล้สิเบิดปีแล้วครับ เดือนสุดท้ายของปีครับ ใกล้ฮอด ปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับอีกบ่หลายมื้อก็ฮอดปีใหม่ครับ ขอ อวยพรให้ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมให้อยู่ดีมีแรงครับ ต้อนรับปีใหม่ครับ มื้อนี้พามาชมสวน ฟักทอง พ่อใหญ่แบงครับ พ่อใหญ่แสวงครับ พิกัดอยู่ บ้าน โนนยานางครับ ตำบลหนองบัวฮี อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลราชธานีครับ สม ใกล้สิเซาสมแล้วครับนี่ใกล้สิเซาเอาแล้วล่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจ ช่อง บ่าวอุบลคนหนองคู Channel คือเก่าคือเดิมครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เฮ็ดคลิป แต่คลิปเกษตรเนี่ยครับ งามบ่ครับพี่น้อง บักอือก็ปลูก ห้วยแหวง บักโมก็ปลูก บักพริกก็ปลูก พาพี่น้องไปชมบักพริกเพิ่นครับ มื้อนั้น ถ่ายให้เบิ่งเพิ่นกำลังปลูกครับ มามื้อนี้งามแล้วครับ ใกล้สิได้เก็บหน่วยแล้ว <coughs> สวนบักพริกเพิ่นครับ ยังบ่ทันได้เอาหญ้าครับ หญ้านำ บักอืออยู่ หญ้านำ ใส่ฝุ่นบักอืออยู่เพิ่นก็เลยบ่ทันได้มา เอาหญ้ามันครับ เป็นดอกแล้วครับ เฮ็ดหลายครับบักพริกเพิ่น หมื่นกว่าต้นพู้นล่ะครับ หมื่นกว่าต้น ปลูกใหม่ก็มีครับ เพิ่นใช้สายน้ำหยดเอาครับ บ่ได้รดยากครับ มีแต่ปลูก ใส่แต่ฝุ่นแต่ปุ๋ยเท่านั้น ใช้ระบบสายน้ำหยด กำลังปลูกใหม่ครับ สวนบักพริกเพิ่นครับ ม่วนนี้เป็นหมากแล้วครับ ม่วนนี้ปลูกใหม่ครับนี่ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ